ครับสวัสดีพี่น้องสุหมองสุวรรณคือเก่านะครับในแหวงมาแล้วมื้อนี้ได้ต้มส้มปลานิลครับตำบักฮุงครับส้มผักแป้นพี่น้องแล้วก็มีผักสดหลายอย่างพี่น้องตามนี้ละนะครับ กับข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้องครับมาโอ้ยโต๊ะคือดินแท้น้องพี่น้องเอ้ยบัดนี้ มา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  โต๊ะดินจักหน่อยมื้อนี้เปลี่ยนโต๊ะใหม่ก็ยังดินอยู่มา เอากินค่อยๆกินแห้งบ่ได้ อืม ฟดครับพี่น้อง มาเด้อครับมาเด้อ มากินน้ำกันครับ กล้องอาจสิดินจักหน่อยเด้อพี่น้องมา เอาค่อยๆกินเอา <laughs> อืม อ่าครับมา ครับ อืมฮ้อนฮ้อนสดๆเดือดเดือดบุบๆเลย นี่ต้มส้มปลานิลพี่น้อง ท้องหัวมันได้จังไดนี่ล่ะสิมันหัวมันท้องหัวท้องหัวก็กินบ่หมดดอกพี่น้องมันหลาย นะครับจ้ะ มา เนี่ย ปลานิลตัวใหญ่เด้ครับตัวโลกว่าพุ่นล่ะ หยุดไฟไว้ซะก่อนพี่น้องมา อืมกล้องดิด ขออภัยหลายๆพี่น้อง โอ้โต๊ะบ่แน่นครับมื้อนี้ อืม แซ่บคือเก่า คักขนาดครับ ความฮ้อน พี่น้องอาจจะได้ยินเสียงอัน พัดลมมัน เต่าด้วยครับ ไม่หยัง อืมอืม ดิ้นเดียว โอ้ขออนุญาตบาดคำนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเอาแนวมาห้องอันนี้ก่อน ไปเอาแนวมาห้องของเขาครับพี่น้อง <laughs> โต๊ะมันดีนครับ อืมไม่เอาเสียงแมงวันมัน มาใส่เนาะ อืมเฮียหย่อยเฮียยัง สดน้ำมันห่อนมันแสบพี่น้องโอ้แมงวันมาจังไดเนาะ มาหลายแต่สู ขนาดอันนี้กินอยู่ในบ้านแหละพี่น้อง อันในเขตบ้านนะพี่น้องเพราะมันเพราะเป็นนอกอันเขตบ้านนะครับนะ แมงวันเห็นจักมาตั้งแต่ สองสามตัว อันนี้ส้มผักแป้นนะพี่น้อง อืม อืม มาแต่ไส โอ้ตำบักหุ่งใส่บักกอกมันก็แซ่บเนาะ อืม สดร้อนๆ อืม แคะหัวปลาพี่น้อง แซ่บ อืม อาจจะมีเสียงพัดลมมัน เต่าเด้อพี่น้อง อืม อืม ไฟดับบ่ วันไฟดับ ขออภัยพี่น้องหลายๆขัดข้องประการใดก็ได้ อืม กระดูกครับออกแล้วก็ อืมแซ่บ กินตำบักหุ่งกันเนาะ ตำบักหุ่งนี่ขาดบ่ได้ อืม นี่ผักกาดหินนี่พี่น้อง ตำบักหุ่ง เนาะ อืม มาจังได๋ ปวดบ่ๆอยู่พี่น้อง อืมโอ้ยฮ้อนครับ แดดก็ฮ้อน ต้มปลาก็ฮ้อนพี่น้องมา โอ้ยครับ กดไฟดับไฟไว้ก่อน เดี๋ยวดับไฟไว้พี่น้องมันฮ้อนแฮงโพด อืม มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ
เน็ตเศร้าไว้ ใจแล้วไป
บ่ เป็นยายแล้วมานะครับ อืม
อย่ามากวนน้อง
มาพี่น้องฮ้อน ฮ้อนครับ <coughs> กับส้มผักเด้อพี่น้องนะ มาตำบักหุ่งเนาะ มันถือกันพี่น้องมา อืม แซ่บครับพี่น้อง นะครับคลิปนี้เอาไว้สักนี้วันไม่กินบ่เบิดดีๆพี่น้อง ให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งกันทุกคนทุกคนนะครับต้มหัวปลานิ่มกับตำบักหุ่งส้มผักแป้นนะครับ แซ่บครับครับผมสวัสดีทุกคนครับ